เอาละฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง Dear Wick Channel เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนหาเงินตัวล่าสุดในเดือนมิถุนายนนะครับ ว่าทำยังไงสำหรับ Forza horizon ห้า นะครับ ผมจะมาบอกมันจะมีอยู่ สาม วิธีนะ มันจะมีวิธีที่ หนึ่ง ก็คือวิ่งฟาร์มนะครับ วิธีที่ สอง คือเอาแต้ม SP ที่ฟาร์มน่ะไปอัพรถที่มีแต้ม skill super wheel spin นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามีคันไหนบ้างเนาะที่ยังพอหาได้อยู่นะครับ แล้วก็ สาม นะครับไปดักประมูลนะครับทำยังไงแล้วก็ขายรถให้มันแพงยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยวิธีที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือตัวรถครับ เราใช้เป็นคันนี้นะครับของปากานินะครับ หรือใครมี Sesto Elemento ตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าขอให้เป็น Forza Edition นะครับ แล้วก็ตัวปากานิตัวนี้ก็เป็น Forza Edition เหมือนกันนะครับ รถ Forza Edition มันจะคูณแต้มเยอะนะครับ ที่ผมเลือกใช้คันนี้รู้สึกว่าผมลองเทียบกันแล้วระหว่างสองคันเหมือนคันนี้จะคุ้มกว่านะครับ ก็ใครได้ยังไงก็ลองลองคำนวณดูนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูระหว่างสองคันนี้ระหว่างตัว Sesto Elemento กับตัวนี้นะครับ ตัว Sesto Elemento หน้าตาแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เลยมันจะเขียนว่า Forza Edition นะฮะ ตัวด้านล่างนี้เลยนะครับ Forza Edition สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ แต่เราจะใช้เป็นปากานิเนาะ ส่วนปากานินะครับจะใช้เป็นจูนนี้นะครับ ปากานินะครับ ที่เราจะฟาร์มเราใช้เป็นจูนนี้นะครับ เราใช้จูนนี้ในการฟาร์มนะครับ ก็จะไม่ได้เร็วเท่าไหร่หรอก แต่มันก็จะวิ่งอยู่ สี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ตัว skill คูณเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเราวิ่งได้เยอะ ถ้าเราวิ่งได้เร็วนะครับ ใช้เป็นจูนนี้นะครับ แล้วก็ส่วน Sesto Elemento นะครับ เป็นจูนนี้ครับ Sesto Elemento นะครับ ใช้เป็นจูนนี้นะครับ อ่ะ ใครใช้ Sesto Elemento จูนนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างสองคันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นข้างกันให้ดูนะครับ ว่าตัวไหนคุ้มกว่ากันเนาะ ทีนี้นะครับ พอเราได้รถได้อะไรเรียบร้อยแล้ว เรามาที่นี่ครับ Creative Hub ครับ จากนั้นจะไปที่ Event Lab นะครับ เข้าไปอีกนะครับ ทีนี้ให้ทุกคนนะครับ ไปที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็กรอก share code ลงไปในนี้เลย ตรงคำด้านล่างนี้เลยนะครับ share code นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวโค้ดให้นะ ตัวนี้นะครับ อ่า นี่นี่เอามากรอกในช่องนี้นะฮะ share code นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่เลย ด่านเป็นตัวนี้นะฮะ share code จะอยู่นี้นะครับ เก้าหกห้า สี่หกสี่ หนึ่งสองเก้า นะครับ ต้องขอบคุณคนในกลุ่มในเฟซด้วยนะครับ ที่ลองเสนอวิธีนี้มาให้ดูนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเลยไม่มีเงินเลยนะทำยังไงนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนาะ ตามนี้นะฮะ จากนั้นนะครับก็ให้กดโซโล่เข้าไปเล่นเลย แล้วก็เลือกเป็นรถนะครับ ปากานิที่เราเอามานะครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน map เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องมาตั้งค่าความยากนะ ทั้งบอททั้งทุกอย่างนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรง difficult เลยนะครับ ก็เข้าไปเลยปึ๊บนะครับ ทีนี้ให้มาตั้งค่าความยากอันแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยเนาะ เปิดให้มันผมทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีระบบ auto pilot นะ เราต้องขับเองนะครับ แต่ว่ารถคันนี้มันขับง่ายอยู่เนาะ พยายามอย่า อย่าหลุดนอกทางแล้วกัน ถ้าหลุดนอกทางปุ๊บมันจะสะบัดนะครับ เอาได้เริ่มใหม่นะ โอเค เกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์ manual นะครับ หรือใครจะใช้ manual with clutch ก็ได้ แต่ผมขอให้ทุกคนเนี่ย ให้แต้มเปอร์เซ็นต์ทางขวามือเนี่ยครับ มันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ เราใช้ manual ก็พอนะครับ เราจะต้องไม่ไม่ต้อง เราจะได้ไม่ต้องไปกดคลัตช์นะครับ อ่ะ จากนั้นนะ อ่ะจากนั้นนะครับ เวลาออกตัวให้เราออกเกียร์สอง สาม สี่นะครับ แถวนี้นะครับสักเกียร์สามก็ได้ อ่ารถมันจะไม่ค่อยส่ายนะครับอ่ะพอขึ้นเกียร์สี่ปุ๊บถอนเลย นะครับ แล้วก็ไปเลยนะฮะ ตัวนี้เราจะปิดช่วยเหลือทุกอย่างนะ ไม่ต้องไปเลี้ยวตามบอทเมื่อกี้นะครับ เขาทำด่านมาไว้ให้บอทมันเลี้ยวหนีเราเฉยๆเป็นการถ่วงเวลาให้เรานะครับ เราก็จะผ่านอย่างนี้ง่ายๆเนาะ ตัวนี้จะมีอยู่หกเกียร์นะครับ อ่ะก็ขับไปเลย พยายามเลี้ยง skill ด้านบนไว้นะครับ คือความเป็นจริงแล้วขับไปก็ไม่ต้องสนใจมันก็ได้ ขอแค่เราไม่หลุดก็พอนะครับ ขอแค่เราไม่หลุดจากถนนแล้วก็แต้ม skill ไม่หายก็พอละนะครับ ก็พยายามตั้งใจขับก็พอนะครับ ตัวนี้ใช้สมาธิสักหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่ารถมันเร็วนะครับ แล้วก็โค้งมันเยอะนะครับ แต่พอไปถึงทางด่วนแล้วปุ๊บไม่ต้องก็ได้นะฮะ อ่ะขับมาตามผมเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราขึ้นทางด่วนก็จะง่ายนะครับ เราก็แค่ตรงอย่างเดียว แล้วก็ไปย้อนศรกลับมานะครับ แค่นั้นเอง อ่ะแล้วให้สังเกตแต้มด้านบนนะครับ มันจะคูณนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบอีกคันหนึ่งให้ดูด้วย ขึ้นข้างๆกันเลยนะครับ ว่าเวลามันคูณมันคูณยังไงมันคูณเท่ากันไหมนะครับ อ่ะถึงตรงนี้นะครับ ให้โค้งนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ไปตามแมปเลยนะครับ โค้งไปตามแมปเลย เป็นไปได้ก็เลี้ยง skill ไปอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าทำได้นะ พยายามอย่าให้ skill มันหายเหมือนผมนะครับ นี่เลี้ยงไปเลย จนเข้าเส้นชัยไปเลยนะครับ มันจะได้คูณเยอะๆ แล้วก็ตอนจบมันน่าจะได้สักประมาณ สิบเจ็ด แต้มนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดพันเทียบให้ดูนะครับทีหลัง ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าได้เท่าไหร่ สิบสองถึงสิบเจ็ด แต้มโดยประมาณนะครับ รู้สึกว่ามันคูณเยอะกว่าตัวเซตโตยังไงไม่รู้ โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าทำได้ สองแสน แต้มนี่จะดีมากเลยนะฮะ อ่ะ ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ แต่ว่าตัวเซตโต้มันทำรอบเร็วกว่านะ แต่ว่าเหมือนว่ามันจะได้แต้มน้อยกว่านะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกความถนัดของเรานะครับ อ่ะ เข้าไปเลย เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารางวัลมันได้อะไรบ้างนะครับ ทีนี้มันจะคูณ อี เอ็กซ์ พี ให้เรานะครับ ใครมี วี ไอ พี นะจะดีมากเลยนะครับ จะคูณเงินได้เยอะ แล้วก็จะได้ตัว อี เอ็กซ์ พี เยอะด้วยนะครับ อ่ะ อัพทีหนึ่งเนาะ พอมันอัพปุ๊บ มันจะให้ wheel spin เรามาอันหนึ่งนะครับคือแข่งหนึ่งทีมันอาจจะอัพได้ทีหนึ่งเลยอ่ะเนี่ยมันจะให้ wheel spin มาหนึ่ง เราจะมีโอกาสได้เงินนะครับจาก wheel spin ตัวนี้แหละนี่สองหมื่นก็ช่างสองแสนก็ช่างก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงเรานะครับอันนี้อ่ะอันนี้คือ wheel spin อันที่หนึ่งนะไอ้ยังไม่ใช่super wheel spin นะครับทีนี้หลังจากที่ผมคำนวณไว้แล้วเนาะผมคำนวณไว้คร่าวๆนะครับตัวนี้เป็นแต้ม SP นะครับอ่ะแต้ม SP คือตัวนี้ครับแต้ม SP เนาะคือก่อนเราไปเล่นคันนี้ผมลืมบอกก่อนเราไปเล่นเรามาอัพตัว Car Mastery นะครับ อี เอส ซี มาที่ Car แล้วก็ Car Mastery เนาะอัพตัวนี้ให้มันเต็มเลยนะครับอัพให้มันเต็มเลยอ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เนาะมันได้มาเท่านี้นะครับ นี่นี่นี่ผมลองคำนวณไว้นะ จากที่ผมเคยทำเนี่ยมันเท่านี้นะครับอันนี้คือจากที่ผมลองคำนวณนะสิบเจ็ดแต้มมันจะขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับมีสิบถึงสิบเจ็ดแต้มก็ลองคำนวณดูนะครับก็ลองเก็บเก็บดูแล้วก็เงินที่ได้เนาะเงินที่ได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะ เงินตัวนี้นะบวกมานะครับจากห้าแสนอันนี้คือมันจะได้ประมาณนี้นะครับมันจะได้ประมาณแสนสองหกพันนะครับ ก็อันนี้คือเงินเก่าที่มีนะ อ่ะที่มันยังไม่ได้บวกลบกับตัวไอ้นั่นเลยมันบวกขึ้นมาประมาณสามแสนนะครับก็วิธีนี้ลองไปทำดูนะครับหลังจากนั้นเราได้แต้มอันนี้มาแล้วอ่ะหลังจากได้รถแล้วนะครับได้แต้ม SP มาเรียบร้อยทำยังไงนะครับทีนี้ให้เราไปซื้อรถคันนี้มาครับ Buy and Sell เนาะเข้าไปนี้นะครับ Buy and Sell Auto Show นะครับหารถจิ๊บนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะตัวจิ๊บตัวนี้นะครับตัวเล็กๆนี่เลยปีสองพันสิบสองนะครับ ตัวนี้มันจะมี skill นะครับที่อัพไปเรื่อยๆแล้วจะเปิดได้รถแล้วก็เอารถคันนั้นนะครับไปอัพแต้ม wheel spin อ่ะรถที่ได้มาเนาะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมตทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมใช้จี๊ปเนาะ อ่ะซื้อมาคันหนึ่งใช่ไหมครับใน Auto Show ซื้อมาเลย นะครับแล้วก็ใช้เป็นเงินธรรมดาเลยซื้อนะครับจากนั้นให้เข้าไปที่ Upgrade Tuning นะครับ ปุ๊บแล้วก็มาที่ Car Mastery นะครับ อ่ะทีนี้ให้อัพขึ้นไปตามผมเลยนะสีฟ้านี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้นะครับอัพขึ้นมาเลยแล้วมันจะปลดล็อกรถมาให้เราคันหนึ่งนะครับ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันให้รถเรามาคันหนึ่งนะครับ อ่ะรถคันนั้นคือรถอะไรนะครับรถคันนั้นอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ในโรงรถเลยไปที่ My Car นะครับเหมือนเดิม แล้วมันจะชื่อตัว D นะครับ เดบตินะครับปีสองพันสิบแปดตัวนี้นะครับที่มันเป็นเหมือนรถจิ๊ปนี่แหละคันนี้นะครับก็ออกมาเลยนะฮะจากนั้นนะครับให้เราไปที่เดิม Upgrade Tuning นะครับแล้วก็ไปที่ Car Mastery เหมือนเดิม แล้วก็อัพตามนี้เลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเดี๋ยวนี้ผมอัพเป็นตัวอย่างเนาะ อัพไปเรื่อยเลยนะครับอัพตามผมนะสีฟ้านะครับแล้วก็กด super wheel spin หนึ่งที่โอเคเราได้ super wheel spin มาแล้วเนาะทีนี้ super wheel spin จะอยู่ข้างนอกนะครับนี่นะฮะ super wheel spin เราจะอยู่นี่นะครับ แต่เหมือนกับว่าวิธีนี้เหมือน super spin อะตัว spin อะเหมือนเขา nerf แล้วนะครับได้เงินน้อยลงเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะดูเห็นไหมได้ทีละสี่หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นว่าเราได้ทั้งแข่งได้ทั้งเงินตามนี้แล้วกันนะครับมีน้อยใช้น้อยนะฮะตามนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรถคันที่เหลือนะครับที่เปิด wheel spin ได้เนาะรถพวกนี้นะครับจะต้องซื้อในประมูลนะครับจะต้องซื้อในประมูลนะรถที่เปิด spin ได้นะครับ อ่ะไปที่นี่ครับ Auction House นะครับ นี่เลย Buy and Sell Auction House แล้วก็ตัวนี้นะครับ Search นะครับแล้วก็เลือกเป็นคันแรกนะครับมันจะเป็นตัว P นะครับตัว P E E L เนี่ยตัวนี้นะครับ แล้วมันจะชื่อว่า พี ห้าสิบ นะครับ พี ยู พี ห้าสิบ นะครับอ่ะ confirm ไปเลย ทีนี้เราต้องมาสุ่มดวงเองนะครับว่าข้างในมันมี wheel spin ให้เราอัพหรือเปล่านะครับก็พยายามให้ดูคันที่มันแบบสต็อกทั้งหมดเลยนะ ดูให้มันสต็อกทั้งหมดเลยนะครับสต็อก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 นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะว่ามันมี spin นะฮะอ่ะเห็นไหมมันมี spin นะครับ super spin เรียงตามนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปทางนี้ครับ ได้ spin มาอันหนึ่งครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะว่าเราจะซื้อคันที่ซื้อมาเนี่ยมันคนเปิดไปหรือยังนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่หาได้ในประมูลเท่านั้นนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นตัวนี้ครับ อีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นตัวนี้ Nissan Fairlady Z นะครับ เอฟ อี ตัวนี้เนาะที่มันลงท้ายด้วย เอฟ อี นะครับกดเข้าไปเลย confirm แล้วก็พยายามหาคันที่มันเขียนว่าสต็อกนะครับ ที่มันไม่ได้แต่งลายไม่ได้อะไรเลยเนี่ยตรงช่อง tuner stock นะครับ บางคันเขาอาจจะอัพไปแล้วเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเรานะครับ นี่เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูว่ามันเปิดได้นะฮะ อัปเกรด tuning แล้วก็ Car Mastery ครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอัพนะครับ อัพตามผมก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้ครับ จะได้ spin มาอันหนึ่งครับ super spin หนึ่งอัน เรียบร้อยเนาะสำหรับการหา super wheel spin ตอนนี้มีเท่านี้นะครับ หลังจากที่เราได้รถอันนั้นเราอัพอะไรเสร็จหมดแล้วเราอยากขายนะครับ ให้เรามาที่นี่นะครับ มา auction เหมือนเดิมแล้วก็ start auction นะครับ แล้วก็เลือกรถที่เราอยากจะขายเนาะ คือเมื่อกี้เราเปิดได้ใช่ไหม อันนี้เราก็ได้เงินอีกหนึ่งทางนะ เราเปิดคันนี้ได้เนาะ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กด auction นะครับ อ่ะ ก็ขายไปเลยเนาะ ได้เจ็ดหมื่นก็ว่ากันไปนะครับ ขายไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วขายทิ้งไปเลยนะฮะ โอเคครับ วิธีถัดมานะครับ วิธีถัดมา วิธีถัดมาก็คือขายรถนะครับ ขายรถ ขายรถ อ่ะ รถที่เราจะขายนะครับ จะเป็นรถที่ได้จากการทำ Quest Festival Playlist ตัวนี้ครับ ตัวนี้เลย ไอ้พวกนี้ครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ ไม่ต้องเก็บก็ได้ เดี๋ยวมันจะวนกลับมาหาเราครับ คันพวกนี้ คันที่มันได้ฟรีจาก quest เนี่ยนะครับ เอาไปขายให้หมดเลยเนาะ นะครับ แล้วก็ผมจะทำคลิปสอนทำ quest ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เอาไปลงขายได้เลยนะ ไปลงขายได้เลยนะครับ เอาเวลาวิธีขายก็ขายเหมือนกันครับ เมื่อกี้มันเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม ใช่ไหม buy นะครับ แล้วก็ auction house นะครับ แล้วก็ start auction นะครับ คันนี้นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อันนี้ผมใส่ลายมาเนาะ start auction นะครับ อ่ะจะสังเกตว่าจะเห็นผมขายได้ ยี่สิบ ล้านนะครับ ก็คือผมจะมีเลเวลจูนเนาะ ก็คือแชร์จูนให้คนอื่นไปโหลดเยอะๆนะครับ ตัวนั้นจะได้เลเวลจูนมานะครับ หรือคุณเนี่ยต้องแต่งคันนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเอามาขายได้นะครับ อ่ะ ราคาปกติมันน่าจะอยู่สัก สามสี่ ล้านนี่แหละ แถวๆนี้แหละเนาะ ราคาตอนที่เรายังไม่ได้แต่งรถนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดรถ ยังไม่ได้ใส่ลายอะไรมานะครับ แต่ถ้าเราใส่มาแล้วนะนะครับ เราสามารถขายได้ ยี่สิบ ล้านเลย แล้วก็กด confirm ไปเลยนะครับ มันก็จะขายทันทีนะครับในตลาดนั่นเองนะฮะ มันก็จะขายให้เราเลยปุ๊บ อ่ะ มันก็จะเป็นรถพวกนี้แหละนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือดักรถนะครับ แพงมาขายถูกนะครับ ไปที่เดิมนะครับ ไปที่ search นะครับ แล้วก็เลือกเนาะ รถแพงๆ ตอนนี้น่าจะเป็น Lambo ตัว เอส วี เจ น่าจะยังอยู่นะครับ ก็คือไปดูรถไอ้พวกที่มันได้จาก Festival Playlist นั่นแหละนะครับ เอามาดูนะฮะ เข้าไปดูราคากันก่อนเนาะ Aventador เอส วี เจ นะครับ อ่ะ ตอนนี้ไม่มีขายนะครับ ลองดักดูนะ ดัก เอส วี เจ ก็ตั้งไว้สัก Max Buy Out สัก สี่ ล้านนะครับ นี่ สี่ ล้านนะ อ่ะ นี่เลยนะครับ สี่ ล้านนะ ตั้ง buy out ไว้ สี่ ล้าน แล้วก็เข้า แล้วก็ออก เข้า แล้วก็ออกไป อย่างเงี้ยครับ อ่ะ ทีนี้พอเราเจอตัว Lambo ใช่ไหม สมมุติเนาะ สมมุติว่าเราเจอ Lambo เราเจอคันที่ถูกใจแล้ว เราก็กด Y หนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด select แล้วก็ buy out ไปเลย ไม่ต้องไปเข้า bid นะครับ หรืออีกคันหนึ่งอ่ะ Toyota นะครับ ที่ผมจะให้ดูเนาะ Toyota มันจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะ โฟร์รันเนอร์ ตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ โฟร์รันเนอร์ ตัวนี้ Toyota โฟร์รันเนอร์ อ่ะสี่ล้านไม่มีนะฮะสี่ล้านไม่มี เพราะว่าเขาขายกันอยู่ที่อู้เยอะเขาขายกันแพงนะครับ เห็นไหมเขาขายอยู่ยี่สิบล้านนะครับ เราพยายามดักคันที่สี่ล้านอ่ะเราดักได้สี่ล้านปุ๊บเรากดอ่ะสมมติผมอยากได้เนาะผมเจอคันสี่ล้านปุ๊บผมกด Y หนึ่งทีแล้วก็กด buy out ตรงนี้เลยครับถ้ามันเป็นเลขสี่ล้านกดซื้อออกไปเลย กด enter อีกหนึ่งทีนะครับมันจะออกทันทีนะครับแต่ว่าพวกนี้มันขายยี่สิบล้านแล้วก็ตามที่ผมบอกอ่ะต้องมีแบบไปอัปเกรดรถขึ้นมาแล้วก็ต้องมีเวลจูนนะครับนั่นแหละ อ่ะไปอัพไปอัพแบบซื้อรถมาแล้วก็อัปเกรดรถคันนั้นมันก็จะขายได้ตัวยี่สิบล้านเนาะต้องแต่งรถกันก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งครับจะเป็นเซริก้าศูนย์สามนี้นะครับ ไปดูกันก่อนเนาะไม่มีในประมูลนะฮะเราก็ตั้งไว้เลยครับสี่ล้าน อ่ะเข้าแล้วก็ออกดักนี้ฮะเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วออกนี้ครับสี่ล้าน เข้าแล้วก็ออกนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปหาเงินตอนนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีวิธีอื่นก็ลองแนะนำมันได้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ